อยู่นี่เด้อนั่งเต็งฮีของอยู่นี่สักกัน
น้ำ
ตำมั่วหนึ่งข้าวผัดกุ้งสอง
ตำมั่วหนึ่งข้าวผัดกุ้งสองนะจ๊ะ โอ้ยวังหันลืมมัน ลืมให้อีจันข้างหมอลวกอันนี้ไปให้เนาะ จันอันนี้ไปลวกให้ย่าหน่อย
เอาข้าวผัด
เอออันนี้ให้จันไปเฮ็ดก่อนแล้วจะทำข้าวผัดข้าวผัดกุ้งสองใช่ไหม ข้าวผัดกุ้งสองนะคะ ถุงมืออยู่ใส่เนาะปฏิเสียวมาบีบเขา เห็นถุงมือไหมจัน เห็นถุงพลาสติกป่ะจัน ถุงพลาสติกเนี่ย ถุงถุงมือ เสียวมาคั่นเขา
อยู่ใต้ๆนั่นอยู่ใต้ๆในๆหม้องเครื่องปรุง ปลา ใต้ๆเลย ได้
โอ้ยคือไม่เห็นเลย โอ้ยเห็นอยู่ในไหนผม เพราะมันห้าอ่อน ห้าอ่อนนั่นอันจักมัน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 บ่แตก
ข้าวผัดสองข้าวผัดพร้อมกันเลย
ข้าวผัดกุ้งสอง อันนี้ มันเด็ดนะ
ลูกสาวมาจากกาฬสินธุ์เลิศเนาะ
เลิศลูกสาวมาจากกาฬสินธุ์คือสิบ่ลืมกัน
อืม
แม่คือสิบ่ลืมพวกเธอได้แม่คือสิคิดฮอดพวกเธอนี่
ได้กลับไปหาหนูอยู่กันแล้ว
บ่บ่ไปเด้อ บ่ไปดอกมันไกล สูมาหากูตนสู
เขายังมาหาได้เลย
เอาเขาเขาก็มาหาได้เนาะเขาตู่เป้าเราเปียเนาะ อันยาบาแม่ว่ากูนี่ยาบามันเป็นคำที่หยาบเด้อมันเป็นคำของอันพระราพ่อขุนรามคำแหงจ้า
เขาอนุรักษ์วัฒนธรรม
แมนมันเป็นแบบว่ามันมันพูดสนุกกว่าจะมาอันจ้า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  มันบอก อืม มันเลิศน่ะ
จ้าจ๋ามันเหมือนคนตอแหล
แมนโอ้ย ผู้ใดได้แก้ว ผู้ใดได้คำนี้เฮ้อนั่นล่ะ มันสมกับเธอแหละหญิง
หยุดตอนเลย
เออ เธอมันตอแหลนะ
ที่นี่ห้องเข่าแม่จะไว้ทำปีกบ่
ยัง
ห้องเข่า
ห้องเก่าคุณพ่อ
คุณพ่อขนมหรือเปล่า
จ้า ขนมกระเดิดเด้อ สองนะจ้า อุ้ยมันเลิศแล้วเนี่ย
อีล่าง โอ้ยพนันเบอร์มานั่ง
เอาเปล่ามันคุยโอนเงินกลางเขาก็เลย ส่งมาจากกาฬสินธุ์
เมนคุ้มค่าไปเลยแต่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 ลูกสาวมาจากกันมาจากปทุมธานีเพิ่นก็ว่าเออกินข้าวอร่อยมากแม่เพราะว่าเฮามี เฮาเฮาได้มวนเนาะ
ได้ค่ะตายบอล
ไปนั่ง ไปนั่งตึบงึบยุ่มกับกินข้าวบ่แซ่บด้วยคนเอาอะไรเตรียมสแกนแล้วหรือลูก ฮะ ไม่บัญญัติสิไปจ้างสแกนนั่นสู ไม่ อืม
เอากระวัง
อร่อยมากเจ้าค่ะ
ผู้ใดกบาแต่อร่อยมากจริง โอ้ยบาแต่น้ำจิ้มอร่อยเนาะบาต่ำสุ่มกูเลยบ่บาจะเกีย กูเลยได้ยินอยู่เด้อน้ำจิ้มอร่อยมากว่าซะกูดีใจเบิร์ดว่าไปกับข้าวอร่อย
กับข้าวก็อร่อยเจ้า
อัพอะไรมาดีตราฮาบา
ดูตอแหล
ชนะเลิศจ้ากุ้งนะจ้า ใครอ่ะ อามาตะในฮามา มันเลิศเนาะ
กินแล้วนะ
อะไรอ่ะ
กล่องจุ่มเลยนะนี่
อยู่ในแก้วเหรอ
เขามันแบบ เอา
ผู้ใดใด อีลุยจี อีลุยใด
นี่ลุยได้
นี่แหละอีลุยอ่ะ
แมนนี่ลุยได้
อีลุยมันคือมันเลิศเถอะ
บอกไม่ได้ รสรสน้ำซุปบ้านร้านแม่หอย
อะไรนะ
ตั้งแต่ที่เปิดได้มากเลย
ซิมอย่าง
นี่น้ำซุป
อ๋อ
น้ำซุปหาดใจ
เออเออ
อ้าวนั่น
อันนี้บ่ทำทาเด้อบ่ลืมเด้อแบบที่นี่ ไม่ลืมนะจ๊ะจะท่องจำไว้ในสมองเลยค่ะ จะท่องจำไว้ในสมองเลยนะจ๊ะ เปลี่ยนแม่แน่เรียงกระเทียมเนี่ยนะกิ้งเนี่ย
บกมีรีฟิวกว่าจะ
ฟิว
อย่าพึ่งเดี๋ยวแม่ไปหา เนี่ย อาแม่จะไปส่งรถเนาะ
ไม่แม่คิดเงินด้วย
ฮะ
ไม่ให้คิดเงิน
ว่าให้คิดเงินจ้าเพราะว่าเพื่อนมาไก่นางให้มันคุ้มค่าไปเลยค่ะจากปทุมธานีค่ะมาไกลมาก
ซื้อของสิ
เจ้าหัวกับเจ้าที่ยาก พี่ต้องกินแล้วนะ
ไม่ยังโจงไปยัง
ข้าวผัดกล่องหนึ่งก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดพร้อมกันไหม ข้าวผัดข้าวผัดอะไรข้าวผัดยังกระไดมันบ่ข้าวผัดไข่มันบ่
ข้าวผัดกุ้งก็ได้ ผัดหมู
โอ๊ยมันได้อันนี้แล้ว เฮ็ดที่หลังมันก็ได้ ตอนนี้มันกันมันกันปวดแขนแล้วแหละ ไม่ไม่ลืมนะจ๊ะ ถ้าเอาไข่ใส่ที่หลังมันเป็นแบบนี้ไม่ชอบอ่ะ มันไม่เป็นแผ่น อันนี้สอง ย่าว่าสิถามอยู่บ้านขนาดเบิดละตีซั่น แล้วก็ข้าวผัดและอะไรอีกตำมั่วมันบ่ มันได้แล้วจริงๆสวยๆพอ เอ้าคือว่าคือว่าข้าวผัดกุ้งแม่คือใส่ฮอดปลาหมึกไง
ข้าวผัดกุ้งสอง
เป็น เป็นรวมเลยพวก
ตำมั่วหนึ่ง
พวกรวมไปเลย <laughs> ลืมอ่ะ พี่เขากินปลาหมึกบ่ได้เนาะ จานมามาแบ่งเอามาใส่กล่องเอา ส่งบ่ได้ตำมั่วแม่นบ่ ย่าสิไปตำมั่ว อ่ะอ่ะเธอแบ่งเอาเลยเธอเฮ็ดเอาเลยเธอทำเอาเลย ย่าจะไปตำมั่ว